นี่ดูฉันนะ ฉันจะไปจับไอ้โครงนั่นฮัชชู <laughs> งั้นเหรอ ไหนดูสินายจะใกล้กว่าไหม
โอเคได้ สู้ไหม
ว่าไง nemo นายไปได้ไกลแค่ไหนอะ
พ่อบอกว่ามันไม่ปลอดภัย
nemo อย่า
พ่อ
ลูกกำลังจะว่ายออกไปข้างนอกนะ
เปล่าไม่ได้จะออกไปฮะ
โชคดีที่พ่ออยู่นี่
แต่พ่อฮะ
ถ้าพ่อผมมาไม่ทันไม่รู้ว่า
เขาไม่ออกไปหรอก
ใช่เขาขี้กลัวจะตาย
ฉันไม่ได้กลัวนะ
นี่พวกเธอไม่เกี่ยวเลยฉันไม่บอกพ่อแม่เธอว่าอยู่นี่กันหมดก็ดีแล้วลูกว่ายน้ำยังไม่แข็งนะ
ผมว่ายได้ฮะดีด้วยโอเค
ไม่โอเคลูกมีคนอยู่แถวนี้อย่างยิ่งโอเคที่พ่อคิดแต่ถูกแล้วรอสักปี2 ปีค่อยเข้าโรงเรียน
ไม่นะพ่อก็เพราะพ่อนั่นแหละแยงทะเลซะเอง
ลูกยังไม่พร้อมและต้องไม่กลับมาจนกว่าจะพร้อมลูกคิดว่าลูกทำได้แต่ลูกทำไม่ได้หรอก nemo
ผมเกลียดพ่อ
ไม่มีอะไรดูแล้วรวมกลุ่มเข้ามาขอโทษครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมผมเป็นนักวิทยาศาสตร์มีปัญหาอะไรไหม
ขอโทษทีผมไม่ตั้งใจจะก่อกวนการสอนลูกผมว่ายน้ำไม่แข็งแล้วผมคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมาที่นี่โดยไม่มีคนดูแล
อ๋อมั่นใจได้เลยครับอยู่กับผมปลอดภัยแน่
ครูผมเข้าใจดีแต่คุณครูสอนชั้นใหญ่ขนาดนี้ย่อมหลงหูหลงตากันได้ผมไม่ได้ว่าครูไม่ได้คอยมองต้องมองแน่แต่เขาอาจจะหลุดรอด
โอ๊ยตายแล้ว nemo ว่ายออกทะเลไปแล้วอะ
<gasps> nemo ลูกทำอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวก็หลงอยู่ข้างนอกนั่นหรอกพ่อจะเอาตัวลูกกลับมาก่อนปลาอื่นมันจะง่าไป กลับมานี่ พ่อบอกว่ากลับมาเดี๋ยวนี้ หยุดนะ ลองว่ายต่ออีกเพียงก้าวเดียว แค่อีกก้าวเดียวลองเอื้อมครีบไปแตะเรือนั่นแล้วก็ลูกได้ยินพ่อไหมอย่าแตะเรือนั่น nemo
เขาแตะมันเข้าแล้ว
ใช้หางช่วยเขาลูกว่ายกลับมา nemo ดีมากนายต้องเจอเรื่องใหญ่แน่ ได้ยินพ่อไหม ไม่นะ พ่อมาแล้ว nemo
มาลงเต้ครูเด็กๆ
อย่าพ่อ
nemo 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 ไม่ ไม่ nemo nemo
เฮ้ยโถ่เว้ย
โอ้ไม่ เรือไปแล้ว ไม่เจอไปได้ยังไงอะไม่ Nemo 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 ไม่ Nemo Nemo ไม่ ไม่ Nemo
ฝากขอบคุณพี่ป๋อมแปมที่มาร่วมพากย์กับพวกเรา และฝากไปติดตามช่องพี่ป๋อมแปมปะแป้งกันด้วยนะครับ